สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาทำการปอกทุเรียนของเราเนาะทุกคน อันนี้มันเปลือกหนากว่าลูกเล็กเนาะ ไม่ได้หนาธรรมดาหนามาก ทุกคน อันนี้มันเปลือกมันอยากหนานิดนึงเนาะ อืมอืม ปีนี้ซ้อมปอกเนาะ ปีหน้าขายเลย ว้าว ภูใหญ่มาก ชิม อือ มาดูภูนี้กันค่ะทุกคน ว้าว นี่ค่ะ อืม ก็ใหญ่อยู่นะ ภูต่อไปกันเลยค่ะ นี่เลย ไม่กล้าปาดลึกนะทุกคน เผื่อมันจะไปจิ้มเนื้อ อือหือ ดู อันนี้ได้สี่พูนะทุกคน ลูกนี้ได้สี่พู อืม สามพูก็เต็มจานแล้วอ่ะ อืม อันนี้พูที่สี่นะคะทุกคนค่ะ อันนี้พูใหญ่เบ้อเร่อเลย